ไม่ต้องตัดพ้อขนาดนั้นหรอกรู้ว่าเสียใจอ๋อลืมไปไม่ได้ชอบพี่กฐินนะชอบเราอะดิรู้จักทรง
อืมผม
เข้าใจเพราะว่าตกหลุมรักเราไปหมดแล้วโหแต่บอยพูดแบบนี้เราเขินนะเว้ยคือแซวแซวว่าเป็นหงอนไก่สีแดงคือต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อ๋ออ๋อร่าง ร่างนั้นจะกลับมาก็ต่อเมื่อ
ถามจริง ตาบอยเรมจะบอกอะไรให้นะต่อให้ตาบอยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดไหนอ่ะ คือเรมก็ไม่สนหรอกนะ
อันนี้พูดให้ให้รู้สึกอะไรหรือเปล่าครับอันนี้ พูดให้แบบพูดพูดให้งงหรือเปล่าอันเนี้ย
คือต่อให้ตาบอยจะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าสามหนึ่งแล้วอ่ะ เรมก็ไม่สนหรอกนะเรมบอกไว้ก่อน
อ๋อคนเรามัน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 ปกติอยู่แล้วเป็นเป็นสัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้วคนเรามันไม่ได้ดูดีในสายตาคนอื่นทุกคนหรอกครับ
ไม่ต้องตัดพ้อขนาดนั้นหรอกรู้ว่าเสียใจเข้าใจร้องไห้ได้เลยตาบอย
อืมผม ไม่ครับผมผมก็คงจะดูดีในสายตาคนที่เขาบอกว่าผมดูดีอะครับ
บางทีบางคนเขาก็ไม่ได้มองกันที่หน้าตาไงใช่ไหมล่ะแค่บอกเฉยๆไงว่าว่าต่อให้ตาบอยเขามองที่จิตใจไงเนี่ยอกข้างซ้ายอ่ะ
เขาแบบ เขาไปมองตรงไหนนะครับ โอ้ย มันไม่มีจริงหรอกครับผมบอกให้ มันไม่มีอยู่จริง
ทำไมอ่ะ
มันเป็นการหลอกลวง
ทำไมอ่ะ
คือ
ไม่หลอกลวง
มันคือการหลอกลวงเท่านั้นแหละครับ ทุกคนมักจะใส่หน้ากากเข้าหากัน เป็นไงเจอวัยรุ่นคำคมไปช็อกอะดิฮึ โอ้ นี่เป็นไง หมาปัดข้างด้วย
หมาบ้าครับ
เฮ้ย ชีวิตของเราอะมันเศร้าอะ แล้วคุณจะคืนตัวเขามาให้ผมตอนไหนครับเนี่ย
จนกว่าจะพอใจ
ถ้าผมมีเรื่องต่อเขาจะต้องมาได้เขามาได้ใช่ไหมครับ
ใช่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 ถ้ามีเรื่องต่อก็ไปได้อันนี้คือพักกันอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้พักนะครับผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมพักผมพักทำไมอะ ผมจะมีความสุขกับการต่อยตี
ตกปลาไหมตาบอย
ตกปลาเหรอครับอืม
ใช่
ไม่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 ครับไม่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 
ทำไมอ่ะไม่ไม่ได้มีแค่เราสองคนหรอกอย่าเข้าใจผิดจะพาไปหาพี่กฐินไงไปไหม
ไม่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  ไม่ไม่มีเบ็ดครับ อ้าวเขาเขาอยู่เขาอยู่เหรอครับ
ซื้อสินี่ไง
แล้วทำไม
ใช่อยากไปเจอปะล่ะมาดิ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 
ไม่ไม่แล้วทำไมผมต้องไปหาเขาครับ
อ๋อก็ตาบอยชอบพี่กฐินไม่ใช่หรอ
ใครบอกครับอันเนี้ย
เห็นให้น้องเนิร์กมาเรียกมาม้าอยู่นั่นแหละชอบชัวร์แต่ไม่กล้าจีบเองให้ลูกเข้าหาแทน
<laughs>
อ๋อลืมไปไม่ได้ชอบพี่กฐินนะชอบเราอะดิรู้จักทรง นั่นไงไม่ตอบชัดเลย เนี่ยชัดเลย
ใช้ชีวิตลำบากกว่าเดี๋ยวนี้ ธรรมดาแหละครับธรรมดาของคนหน้าตาดี เฮ้ย
ขอบคุณนะที่ชมเราว่าเราหน้าตาดีอ่ะ
เออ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 
คืออะไร
ทุกวันนี้ผม คุณยายนี่เลยครับผมแบบ ผมตกหลุมรักใครไม่ได้แล้วจริงๆครับเพราะว่า
เข้าใจเพราะว่าตกหลุมรักเราไปหมดแล้วโหแต่บอยพูดแบบนี้เราเขินนะเว้ย ทำไมถึงพูดแบบนี้
เฮ้ยรถล็อกทำรถล็อกทำไมวะเนี่ย รถใครวะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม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 
ครับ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 ผม
เอ็งมาบอกดิว่าเอ็งลองพูดดิ เขาสวยตรงไหนวะถ้าถามนี้เอ็งดูไอ้คนนี้ดิเขาสวยหรือเปล่า
น้องพูดดีๆ
เอ็งพูดจากใจเลยพูดจากใจเลย
น้องว่าพี่น่ารักไหม
ไหนขอ
แฟนเขาอยู่ตรงนี้เขาก็พูดไม่ได้ดิตาบอยแฟนเขาอยู่นี่อ่ะถามพี่ผู้หญิงดีกว่าพี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่แฟนผมครับผมไม่มีครับ
อ่าเอ็งลองพูด
พี่ผู้หญิงผมส้มครับพี่ผู้หญิงผมส้มครับ
ลองพูดไปดิ คือ
ครับเขาเขาน่ารักครับ
พี่เลมหนูเอง
คือดู คือเขา
ใครอ่ะ
สกาเลต
เขาดูดู
สกาเลตสกาเลตว่าพี่น่ารักไหม
เอ็งดูเขาดิเขาเขาคือไอ้นี่ไว้ยถ้าไอ้
น่ารักสมุเร็ว
เห็นป้าน้องยังบอกว่าน่ารักเลย่
ใช
เฮ้ย
ไม่น่ารักตรงไหนตาบอยน้อง
เอาเอา
อ่ะเอ็งเอ็ง
ยังบอกเลย
ปากกามาวง
ลองบอกดิเอ็งลองพูดดิหนุ่มความรู้สึกแรกที่เอ็งเจอเขาอะอ่ะ
น่ารัก
น่ารักก็บอกเขาไป
เขาเป็นไงเขาผู้เขาเป็นไง
โหอย่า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 กดดันผมดิอย่ากดดันผมดีกว่า
เออเขาเขาเป็นไงเขาเป็นไงมึงพูดดิ อ่ะ
ไม่ก็เอาให้เอาจากใจนายอ่ะเราไม่น่ารักหรอ
เออติดอย่างเดียวครับนี่ไปออก
เออ
อะไรครับ
สงครามรบมาหรือเปล่าครับเลือดเต็มตัวเลย
เขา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 เป็นเขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นผู้หญิงแกร่งคนเนี้ย
ใช่เหรอตกเกาะมาเมื่อกี้
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอ่ะก็ดีออกเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งพาใคร
เฮ้ยจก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 เพื่อนจกจก
เออเออ
เนี่ยมึงมึงบอกเขาดีเนี่ยเนี่ยเขากำลังพยายามถามหาความน่ารักไงไอ้จุกเขาน่ารักตรงไหนวะมึงบอกดิ
จุก จุกเล็บน่ารักหรือเปล่าจุก
เออ
จุกเล็บน่ารักไหม
ลองถามลองถามลองถามพี่กัมดู
ไอ้นี่นี่โอ๊ย
<laughs>
ไอ้บอยมึงเติมกาชาไปเลยนะ
ไม่ไม่ไม่จะเติมไม่ไม่ไหววะ
จุกจุก
ไม่เติมสักบาทเลยเหรอ
เออมึงเติมปะล่ะมึงมึงจะเติมเหรอ
น้องเล็บน่ารักไหมพี่จุก
นะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวผมฝากถามพี่กัมให้ถามพี่กัมให้
ไม่เอาอยากรู้จักพี่จุกครับ
นะ
เออเออจุกไอ้จุกมึงถามดิจุกมึงถามดิ
น้องเล็บน่ารักไหมครับพี่จุก
ไม่ไม่มึงมึงไปถามเขาก่อนมึงไปถาม
น่ารักครับน่ารักที่สุดแล้วครับ
เป็นไงเป็นไงบอยเป็นไง
เขาก่อนมึงไปไปถามพี่กัมก่อนก็ได้ไปถามพี่กัมก่อนก็ได้
เอาว่า
ขนาดจุกยังชมมาปกติปกติจุกไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูโทรเลยป่ะกูโทรเลยป่ะให้
มึงไม่เติม
ชมใครนะเนี่ย
กูโทรเลยป่ะ
มึงไม่มึงไม่ได้เติมสักบาทเลยเหรอ
ไม่เติม
จะไม่อยู่กูโทรไปแล้ว
เอาเหรอ
ปกติจุกไม่ชมใครเลยนะเนี่ย
คุณเลมเลมเอ้ยเอ้ยคุณเลมเลม
เห็นไหม ไงครับพี่จุก
คุณโทรหาคุณกัมให้หน่อยเดโทรปลุกคุณกัมให้ผมหน่อยเด
ไปบ้านพี่เอส
เอาไปบ้านเพนเหรอ
ใช่
เอารู้ได้ไงครับเนี่ย
เอา
ได้ไงครับเป็นอะไรเป็นอะไรกันครับเนี่ยอันนี้เป็นอะไรครับ
วีวีนัทรู้ วีนัทรู้ เร็วๆไม่รู้แต่วีนัทรู้ไง
อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็นอะไรกันอ่ะ อันนี้รู้ได้ไงเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยขนาดผมแบบเป็นน้องเขาก็โอ้ยไม่ผมรู้เลย
เออ เออ
เอ้ย ic ได้ป่ะ ic ได้ป่ะแม่ง
นะครับผม ไอ ซี โอ ซี ผสมล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ไอเวน
ไอ้กูกลางเลยจุกกูถามแค่แค่รู้ได้ไงครับรู้ได้ไงครับ
ไอพวกเองชอบดึง oc อีกแล้วมันไม่มีใครกล้าเล่นกับเลมอ่ะไอเวน
จริง
อ้าวก็คุณก็คุณสมชายห่วงอยู่เนาะใครกล้าเล่นอ่ะ
ห่วงอะไรเลิกกันไปแล้วเลิกกันนานแล้วด้วย เขาไปคบกับลุงดีกว่า
ก็ยังเห็นอยู่ด้วยกันเลย
คุณสมชายอ่ะให้เขาคบกับลุงแต่งงานกับลุงไปเลย
ๆเฮ้ยจุกเขาบอกว่า อืม สรุปควรเติมดีไหมว่าจุกรอบเนี้ย ไม่ควรเนาะ
มึงมีตังค์ปะล่ะไอ้สัตว์มึงมีตังค์ปะล่ะควรควรควร
ไม่ควรเนาะไม่ควรเนาะรอบนี้ ไม่ควรไม่ควร
เดือนสุดท้ายควร
ไม่ควรไม่ควร ไม่ควรเติมแล้วพอแล้ว
ควร กูจะเติมเพิ่มอีกอะ
มึงเติมไปเท่าไหร่
เติมไปแล้วหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเติมเพิ่มอีกสักห้าร้อยห้าร้อยลูก
แบ่งกูสักสามร้อยลูกได้ปะล่ะเอ้ยสักสองร้อยห้าสิบลูกได้ปะล่ะ แล้วแล้วแล้วก็หักไปเลยแต่ว่าล่ะเพื่อนกูช่วงนี้
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้ เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
หนักว่ะไอ้เหี้ยชีวิตอะตั้งแต่เป็นโควิดมาก็หนักเลยกูอะ
เอากูเติมหมื่นหนึ่งเลยเดี๋ยวกูบอกมึงไปบอกนั้นมึงไปบอกพี่เอ็กว่ากูเติมหมื่นหนึ่ง
กูไปบอกไงกูกูไม่เห็นไอ้นี่เขากูไม่เห็น
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโปไปเดี๋ยวกูโปไป
ไอ้จุกเขาจะชวนกูไปตกปลาว่ะมึงดูเรื่องบนมีอะไรเพื่อนไปดิ
ใคร
เขาบอกว่ามีคนอยู่ที่ตกปลาไอ้เหี้ยเขาอะไรไม่รู้มาดิจุก
เออก็ก็คือคุณอันนี้อันนี้คุณคุณคุณเรมเรมจะมาจีบคุณจำไม่ได้แล้วคุณจำไม่มาห่วงแล้วคุณมาจีบคุณบอยเหรอ
ไม่ได้จีบตาบอยอะไรอะแอบชอบเลมอยู่
ดูดิเขาบอกบอกว่ากูแอบชอบเขาอ่ะมึงคิดดูดิ
ได้ครับ แล้วเพื่อนคุณไปไหนอะแล้วเพื่อนคุณอะคุณเรมเรม
เพื่อนเขาเออเพื่อนเขาอ่ะ
ข้างบนน่ะไปหาไหมเนี่ยมาตกปลาอยู่เร็วจุกมาเร็ว
ใครวะมึงถัก ไปเหรอมึงไปเหรอมึงจะไปเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วคุณจุกคุณพี่จุกมาเร็วพี่จุก
ไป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 โต๊ะไปโต๊ะครับ ไปโต๊ะครับอะจะไปแต่เดี๋ยวตามไปผมขอโต๊ะครับอะ
เอ้า เมื่อครับเลย
โต๊ะครับไปโต๊ะครับก่อนโต๊ะครับเนี่ยเออนั่นแหละ
ได้ปะ มึงครับเลยเนี่ย
แล้วมันตาย จุกอุ้มหน่อยจุก
ตีฉลามเล่นเล่นลงไปอุ้มเขาดิไปอุ้มเขาดิ
จุกอุ้มหน่อย
มึงตีอะไรเนี่ย
จุก
ฉลามไอ้เหี้ยตีเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้มหน่อย เดินลงแล้วมันตาย ต้องย่อแล้วปล่อยย่อแล้วปล่อยห้ามปล่อยตอนยืน ไม่ไม่ no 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 ตาบอยตาบอยเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมาจากข้างล่างตาบอย
ตรงนี้มันไปถ้าเกิดมันร่วงไปตรงนี้มันจะไปตกอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ไปตกอยู่แถวบ้านคุณเลยนี่ ใช่ปะ อืม
ตาบอยตาบอยตาบอยเราเพิ่งมาจากข้างล่างเองขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้ว
อืมหรือว่าเอ้ยไอ้จุกไอ้จุกจุกจุกเอาลงตรงไหนดีวะเพื่อนมันตรงไหนมันลงแล้วไกลสุดวะ
ไปหาพี่กระถินไปหาพี่กระถินไปหาพี่กระถิน
ข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้เลย ปีนกันตรงนี้อยู่หรือเปล่าวะ
มึงอย่าเพิ่งปีนไอ้เหี้ยมานี่ก่อนปีนเหี้ยอะไรเรา
พี่กระถินอยู่นี่มาเร็วพี่กระถินอยู่นี่
เดี๋ยวมึงอยู่หลังกูเพื่อน
จุกจุกจุกมาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่
แต่ว่า
ใส่หน้ากากกัน ไปคุณถึงทำกับผมอย่างนี้ได้ และหัวใจที่บอบช้ำและใครจะคนไปทำให้ที่ทำร้ายแผลผมของเรา
ไม่ต้องเสียใจไปเว้ยจุกเพื่อน
บอลตกปลาเปล่า
ผมนี่แทบเอากรรไกรกัด ตัดเลือดอ่ะตัดเลือดอ่ะ
เอ้าคุณบัวไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยรู้กันไอ้จุกเพื่อนรู้กันด้วยไอ้เหี้ย รู้กันนะเพื่อนจุก คุยวิ่งหน้าตั้งเลยสัส ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนหันมามองหน้าแล้ววิ่งพร้อมกันไอ้เหี้ย
กูกะจะสร้างความร้าวฉานซะหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรฮา แล้วมึงได้รถยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
กู
ได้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 
ใช่เหรอรถใหม่อ่ะนะ
เออไอ้ยคุณน้ากูไปไหนวะ
นี่ไง
คุณน้าปะเนี่ย
นี่ไงนะเบิร์ดนะเบิร์ด
พลังแห่งสตรีมเมอร์
นะเบิร์ดนี่แหละชัวร์
พลังพลังแห่ง stream snipe นี่แค่คุณน้าหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่อยู่ว่ะ
แกอยู่แต่แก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 ฟอร์มไม่อยู่ไง อันนี้ด้วยพลังแห่ง stream snipe นี่คุณอยู่หรือเปล่าคุณคุณโรเบิร์ต ไม่อยู่อ่ะอย่าดูทรงละ
แกมีอยู่แกไมากูเห็นแกลงรูปอยู่นะเว้ยจบแกมีอยู่แสนสี่หมื่นลูกอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
เออเติมบ้าเติมบอลเยอะหน่อย
เรื่องของเขาไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ครับไม่ครับ
ไม่คุณแล้วคุณเปาเลย
เฮ้ยไม่ครับไม่ครับ
แม่คุณเปาเขาไม่ไปสักทีนะเขาประกอบเขาเขาเขาดีอยู่เขาเขาเขา test คอมอยู่
ใช่เหรอเขา เขาเป็นอะไรก่อนแล้วกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่มึงอุ้มเขาจ้ะ กูเห็นอยู่เขาเห็นเขาโวยวายอยู่กลางตีมอ่ะ มึงดูสภาพก็ดิที่นี่กับที่นู่นเหมือนกันที่ไหนอะหน้าเอ้ยจุกตามไปดิจุกตามไปดิจุกจุก มึงก่อกวนก็ดิมึงก่อกวนก็ดิก่อกวนเหมือนกับเป็นตัวมะเร็งอะไอ้เหี้ยเดินก่อกวนก็ดิ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมามึง